สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม Zootoecraft นะครับ วันนี้เรากลับมาใน Minecraft เอาชีวิตรอดแล้วผม ก็จากคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วเนี่ยนะผมมีคนบอกว่าไม่ต้องเปิด shader ครับผมนะ ก็จัดไปนะผมนะผมก็ไม่ต้องเปิดนะผมนะ เอฟ พี เอส ก็สูงขึ้นมาเยอะเลยนะผม ซึ่งในวันนี้ผมเราก็น่าจะได้ไป Nether กันนะผมนะ แต่ก่อนอื่นนะผมผมจะทำการโชว์สิ่งที่ผมได้ทำหลังไมค์มานะผมนั่นก็คือ ฟาร์มนะผมนะฟาร์มวัวกับฟาร์มแกะครับผมนะเออนะก็เป็นฟาร์มที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าผมทำการให้อาหารมันนะผมนะจนมันโคตรที่จะแออัดเลยอะตอนเนี้ยท่านผู้ชมแล้วก็ฟาร์มอ้อยตรงนี้ครับผมนะเป็นฟาร์มที่ไม่ได้ใหญ่ ผมทำมาเพื่อที่จะมาทำเป็นกระดาษนะผมนะเออแล้วก็ทางลงครับผมผมทำการทำเป็นเอ่อทางลงแบบแมกมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมนะเออเหลือแค่ soul sand ตรงนี้ครับผมนะที่จะเอามาทำเป็นทางขึ้นนะผมแล้วผมก็ได้ทำการวาง lodestone ตรงนี้ครับผมนะแล้วก็จะเอาเข็มทิศมากดคลิกขวานะผม นะแล้วมันก็จะชี้เข็มทิศมาที่ lodestone ตรงนี้ครับผมนะเออเผื่อเราหลงทางอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะเราก็แค่พกเข็มทิศติดตัวเรานะผมแล้วผมก็ได้ทำการเอาเอ่อพุ่มไม้หิ่งห้อยครับผมนะในอัปเดตใหม่ครับผมมาวางตรงมุมนะผมนะเออมันจะได้มีเอฟเฟกต์นะผมนะเป็นประกายสวยงามนะผมนะแล้วก็แปะ item frame นะผมเหนือกล่องไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะจะได้จำแนกของได้ แล้วผมก็ทำการทำห้อง enchant แล้วตรงนี้ผมนะซึ่งท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วแหละนะซึ่งก่อนที่เราจะไป Nether กันนะผมเราก็จะทำการ enchant ของตรงนี้นะผมนะเออผู้อุปกรณ์เพชรนะผมเนื่องจากว่าผมทำการไปฟาร์มเพชรมาครับผมนะได้มาเยอะมาก แล้วก็มีเวลโคตรเยอะเลยนะผมนะก็ เราทำการลอง enchant ของดูนะผมนะโอเคซึ่งเราน่าจะต้องใช้ lapis นะผมซึ่งไม่ต้องห่วงครับผมนะผมมี lapis โคตรเยอะนะผมนะเราจะลองดูก่อนนะว่าดาบ จะได้อะไร Fire Aspect ไม่ไม่โอเค ไม่น่าจะโอเค เออแล้วผมก็ทำการลง mod อันนี้ครับผมนะ เป็น mod ที่เอาไว้จัดของเรียงของครับผมนะ เออให้มันดูดีมากขึ้นโอเคเราจะทำอุปกรณ์ต่างๆเลยกันนะผมนะ ที่ทำจากเพชรนะผม ซึ่ง pickaxe เออนี่เรามี pickaxe อยู่โอเคแล้วก็ทำธนูด้วยธนูปุ๊บโอเค ชุดเกราะเออชุดเกราะเพชรเราเปลี่ยนเป็นเพชรเลยแล้วกันนะเออ นะเพราะเรามีเพชรเยอะแล้วนะผม ก็ pickaxe เราต้องการเป็น fortune ก่อนตอนนี้นะผมนะเอออย่าค่อย silk touch ทีหลัง pickaxe efficiency สามยังไม่ดี ธนู power สามหมวกไฟ เฮ้ย fire protection ทอน รองเท้า fire protection มีแต่ fire protection หนังสืออะเออหนังสือหนังสือ protection สามดาบก่อนแล้วกันครับนะ ดูดีสุดละดาบ ไม่ดีนะไม่ดีเลยนะก็ยังถือว่าใช้ได้อะแต่ก็ไม่ถึงขั้นดีอะ Pickaxe Efficiency สามรองเท้า Protection สาม Fire Protection <laughs> ทำไมมีแต่ไฟวะธนู Power เอ่อหนังสือ Efficiency ไม่ค่อยดีเลย Pickaxe เหรอ Pickaxe ก็ได้ ก็โอเคนะ Efficiency สาม Unbreaking สามครับผมอ่ะเอาไปใช้ขุดได้อยู่ Protection สี่หมวก หมวกดี หมวกดี เสื้อก็ดี กางเกงก็ดี ว้าว ว้าว เอาอะไรก่อนดี เอาเสื้อก่อนไหมท่านผู้ชม ธนู Unbreaking หนังสือ Efficiency สี่ว่ะ ผมเอา Protection สี่แล้วกันครับ เอาเสื้อ โอเคโอเคครับผมเรา enchant ได้อีกเพียงแค่ สาม รอบเท่านั้นนะ หมวก Unbreaking กางเกง Protection สี่ อ่ารองเท้า Unbreaking ธนู Power สี่หนังสือ Respiration อ่า กางเกงเหรอหรือว่าหมวกดิ ไม่หมวกมัน Unbreaking กินกันแล้วกัน โอเค เกงดีอยู่เกงดีอยู่ protection สี่ Unbreaking สามนะผมขอทำเพชรเพชรเพิ่มอีกอันหนึ่งครับผมนะเผื่อมันได้แบบ fortune อะไรอย่างเงี้ยนะ Unbreaking ธนูแล้วกันนะ flame
Oh my God!
Yes sir Power สี่ flame กับ Infinity โอ้นี้โคตรดี <laughs> อันนี้โคตรดีนะผม ขาดอะไรอีก ขาด Unbreaking นะผม เออโอเคครับผมนะ ต่อไปแล้วก็จะ enchant ได้แค่ครั้งสุดท้ายแล้วนะผม หนังสือ Channeling รองเท้า Protection สาม หมวก หมวกอะไร Protection สาม Pickaxe Efficiency สาม เดี๋ยวเอาธนูมาก่อนนะผมนะ เผื่อถ้าธนูมันดีเนี่ย เป็น Unbreaking อ๋อไม่ได้ละ ไม่ดี งั้นผมเอา pickaxe แล้วกันนะมันเป็น Efficiency สามนะเอามาตีบวกกับอันนี้ได้อยู่ อ่ะโอเค นะโอเค เวลเราหมดแล้วนะผู้ชมนะก็ต้องไปเก็บให้ครบสามสิบอีกทีอ่ะนะถึงจะ enchant ใหม่ได้ครับผมโอเคงั้นชุดเกราะเหล็กนี้นะผมผมก็ขออนุญาตนำมาใส่ใน armor stand นี้เลยละกันนะผมนะเพราะเราคงไม่ได้ใช้แล้วนะแล้วก็ใส่ชุดเกราะเพชรเลยละกันนะผมที่เรายังไม่มี anvil เลยนี่หว่างั้นเราทำ anvil เพิ่มนะผมแล้วก็จะวางตรงนี้นะผม anvil ส่วนธนูเนี่ยนะแล้วก็ขอลูกธนูลูกเดียวพอนะผมนะเพราะเรามี infinity แล้วนะผู้ชมส่วนถังน้ำก็เก็บไปครับผมนะเพราะว่า Nether คงไม่ได้ใช้แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวตีบวก pickaxe ก่อนนะผมเป็น efficiency สี่ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราทำเข็มทิศแยกอีกอันหนึ่งครับผมนะเอาไว้ใช้ใน Nether นะผมปึ๊บแล้วก็ต้องทำ lodestone คือเมื่อก่อน lodestone เนี่ยมันต้องใช้ Netherite ครับผมนะซึ่งโคตรแพงเลยนะแต่อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วคุณผู้ชมปึ๊บโอเคนะแล้วก็เราจะไปแปะที่ Nether ครับผมโอเคต้องการ torch torch โอเคประมาณนี้น่าจะพอละนะ แล้วก็อะไรอีกบล็อกต่อตัวนะดินแล้วหินดิ หินแล้วหินเรามีเยอะกว่านะงั้นก็หินแล้วกันซึ่งผมยังไม่ได้ทำอันนี้เลยผมนะที่ตั้งประตู Nether นะผม นะแต่เรามี obsidian อยู่นะผมผมไปขุดมาแล้วแล้วผมมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะผมก็คือเอ่อ villager ในหมู่บ้านใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะ ตายหมดแล้วครับ villager ตายหมดแล้วนะครับเป็นเพราะว่าเอ่อผมขโมยเตียงครับนะจากนั้นมันก็ไม่มีที่อยู่นะผมมันก็เลยเดินออกนอกบ้านนะผมแล้วก็โดนซอมบี้ฆ่าตายก็ขอแสดงความเสียใจนะผมนะกับหมู่บ้านนี้ครับผมนะที่ไม่มี villager เลยสักคนนะผม นะนั่นก็แปลว่าผมต้องทำการหาหมู่บ้านใหม่นะผมเฮ้ยแต่ผมมี obsidian แค่สิบบล็อกนะผมมันจะวางไม่พอดีกับตรงนี้นะเออคือตรงนี้มันต้องวางสามเออคืออันนี้มันไม่พอนะต้องใช้สิบสอง สิบสี่บล็อกเนี่ยก็ไปทำนอกบ้านแล้วกันนะตรงนี้แล้วกันนะเออเนี่ยข้างๆฟาร์มต้นไม้นะปึ๊บนะผมเรียบร้อยนะขอให้เกิดที่ดีๆนะผมลูก hardcore ที่แล้วผมนะกว่าจะหา Nether Fortress เจอนะโคตรนาน โอ้โอ้ piglin โอ้โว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 ้ชิวชิวกลับก่อนนะลืมไปครับผมต้องเอาชุดเกราะทองมาเดี๋ยวผมนะทำหมวกทองนะผมแล้วก็ใส่ปุ๊บแค่นี้ก็ปลอดภัยจาก piglin แล้วนะผมโอเคครับสวัสดีครับโอเคตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะโอ้โห biome นี่อีกแล้วผมพูดเหนื่อยกับ biome นี้เลยครับอย่างน้อยผมจะขอขุดทองตรงนี้แล้วกันแต่ผมไม่มี fortune นะดิเออแล้วก็วางนี้ด้วย lodestone นะอย่าลืมอย่าลืมวางข้างๆกับประตู Nether ผมนะกดที่ขวา แค่นี้มันก็จะชี้มาที่ lodestone แล้วผมนะเราก็จะกลับบ้านได้เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะ อ้าว อยู่ใกล้แค่นี้ไม่ต้องไปไกลแล้วโอ้โหนี่แหละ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 คือสิ่งที่ผมต้องการโอ้โหอยู่โคตรใกล้เลยมันอยู่ใกล้แค่นี้ครับ fortress ที่เหลือขอแค่ bastion ถ้า bastion อยู่ใกล้อีกนี่จัดเลยนะผมเราจะได้ไปหาเป็นเอ่อ smithing template นะผมอัปเกรดเป็น netherite ได้นะผมโอเคผมงั้นเรามาสำรวจ fortress กันเลยแล้วกันนะผมนะเพราะเราอยู่ใกล้แค่เนี้ยนะ fortress มันก็แปลว่าผมสามารถทำฟาร์ม blaze ได้อย่างแบบง่ายแล้วท่านผู้ชมชิวๆนะผมนะเออแต่ว่าเรายังไม่มีฟาร์มเหล็กเลยนะผม ปัญหาคือ villager ตอนนี้นะเรายังไม่มี villager โอ้โหโอ้ blaze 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 ธนูครับ ถึงเวลาของธนูนะที่ต้องออกโลก one shot one shot เลย เป็นการเริ่มต้นที่ดีอ่ะผู้ชมนะนี่แค่ อี พี สามนะผู้ชมเจอได้อย่างง่ายเลยครับนะขอบคุณมาก นะขอบคุณมากที่ทำให้ไม่ทรมานเหมือนโลกที่แล้วเออแล้วก็ต้องไปเก็บ soul sand ด้วยนะผมเอามาทำเป็นลิฟต์น้ำเออนี่ soul sand อยู่ตรงนี้นี่นะโถง Nether wart นะ นะเอา shovel มา เดี๋ยวผมนะแค่นี้แหละครับโอเคส่วนต่อไปเราต้องการเป็นอะไร root แล้วไม่ก็กรง spawn blaze ครับผมนะผมถือว่าเป็น fortress ที่โคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม นะมันกว้างเออ wither skele มาดิ อืม โอ้โหคิดว่ามันจะไม่ตีแล้วนะอันนี้ blaze ใช่ไหม ใช่แหละท่านผู้ชมโอ้โหเกิดโคตรเยอะเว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 โอ้โหธนูโคตรแรงครับนี่ power สี่นะ ไม่ใช่ power ห้านะผมยังไม่มี looting เลยเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ก็เป็น biome crimson นะผมทีนี้เราก็เคลียร์กรง spawn นี้แล้วนะ อุ้ยเกิดแล้วโอ้ blaze rod นะแจมๆเลยนะผมผู้ชมดูดิโคตรกว้างยังไปตรงนั้นอีก โอ้โหนี่ loot โอ้โห loot เต็มเลยโอ้โห สามกล่องนะเดี๋ยวตรงนี้มีทองนะผมกรอกโอเคเอามาให้หมดเดี๋ยวมีเสื้อทองนะผมเอามาทำไมมีกล่องตรงนี้อีกโอเคนะ saddle กับชุดเกราะม้าทองนะโอเคเดี๋ยวตรงนี้โอ้โหเยอะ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 มีสองตัวนะแต่ขึ้นมาแบบไม่ expect อะไม่ได้คาดไว้ โอเคมี saddle ผมไม่คิดว่า Nether Fortress จะอยู่ใกล้แค่นี้ครับผมนะในนี้คือใกล้ที่สุดที่ผมเคยเล่น Minecraft มาแล้วมั้งแต่ว่าตอนนี้เราเหลือแค่หา bastion นะผมนะทีนี้เราก็กลับเลยแล้วกันนะผมนะไปเก็บของก่อนโอเคครับผมนะไปกลับนะไปเก็บของก่อนเดี๋ยวผมนะเราได้ soul sand มาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวทำเป็นลิฟต์น้ำเดี๋ยว soul sand เราวางเลยแล้วกันครับตรงนี้ อ่ะแล้วก็ต้องการเป็นสาหร่ายครับสามสองหนึ่งฟุ๊บโอเคหมดพอดีนะผมแล้วก็ทุบลงมา บูทฟึบโอเคนะผมแค่นี้ลิฟต์น้ำแล้วก็เสร็จแล้วนะผมโอเคซึ่งระหว่างนี้เราทำเป็นห้องปรุงยาเลยกันนะผมนะเพราะว่าเราได้ blaze rod มาแล้วครับผมทั้งหมดสามอันนะผมเออแล้วมันทำ brewing stand อย่างเงี้ย brewing stand โอ้แค่นี้นะผมแค่นี้เลยนะง่ายๆผมว่าน่าจะต้องวางแบบนี้นะผมแล้วก็เอาที่ตั้งมาตั้งไว้จะเป็นบันไดนะผม โอเคนะผมวางตั้งไว้อย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ขอทำเป็นอันนี้ปึ๊บอย่างนี้โอเคตรงนี้จะเป็นน้ำ infinity นะปึ๊บโอเคก็ได้น้ำ infinity มาแล้วนะผู้ชมก็เอาขวดน้ำยาเนี่ยมาตักตรงนี้นะแล้วก็มาปรุงยาตรงนี้ส่วนข้างบนเนี่ยผมทำเป็น barrel barrel ห้าอันโอเคแล้วก็ต้องการ slab หนึ่งสองสามสี่ห้านะผมแล้วก็ slab เดี๋ยวเดี๋ยวมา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 พี่เอาบาเรลวางข้างบนนะแล้วก็ slab รอง ปึ๊บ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 โอเคเอออย่างนี้แหละแล้วก็เอา lantern มาวางตรงนี้แล้วกันนะผมจะได้สว่างเออแล้วก็ทำ cauldron นะผมเอามาตกแต่งนะผมปึ๊บปึ๊บโอเคเอาน้ำมาใส่ด้วย ปึ๊บโอเคนะประมาณนี้นะผมไม่ได้ดูดีอะไรมากนะผมเอานี้ด้วยแล้วกันนะ andesite นะผมมากั้นเป็นห้อง อย่างนี้แล้วกันหนึ่งสองสามโอเคประมาณนี้นะผมเดี๋ยวทำอันนี้ด้วยแล้วกันเป็นที่ปลูกอะไรนะ Nether wart นะฟาร์ม Nether wart แบบย่อมย่อมเดี๋ยวฟาร์ม Nether wart ผมทำตรงตรงนี้แล้วกันนะผมนะเราต้องเริ่มวาง dispenser ตรงนี้ครับผมนะเวลาน้ำเทมาเนี่ยมันก็จะมาเข้า hopper ตรงนี้นะแล้วก็ใส่กล่อง Nether wart มานะ dispenser แล้วก็ต้องการ redstone ด้วยแล้วก็ปุ่มหินอันนึง ปึ๊บเดี๋ยวอาจจะต้องใช้ repeater นะผมนะค้ามาเผื่อเราจะวาง dispenser ตรงนี้นะครับปึ๊บโอเคนะเวลาน้ำไหลมาเนี่ยมันก็จะเทมาตรงนี้ซึ่งเราใช้ hopper ตรงนี้แล้วก็เอากล่องข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องการกล่องกล่องเดียวพอไหมผมว่ากล่องเดียวก็น่าจะพอนะผมนะเพราะ Nether wart เราน่าจะไม่ได้เก็บนะผมเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวก็ทำ hopper อันหนึ่งนะโอเคเราจะวางกล่องตรงนี้ hopper ตรงนี้ แล้วปุ่มเราก็จะวางตรงนี้แล้วกันโอเคแล้วก็ไปทำวงจรด้านหลังนะผมเก็บตำแหน่งปุ่มอยู่ตรงนี้นะผมใช่ป่ะ อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็ค่อยขึ้นมาอย่างนี้ครับ แล้วก็วาง repeater ปึ๊บโอเค อ่าได้ครับถ้าเรากดไปปุ๊บน้ำจะไหลนะครับแต่ว่ามันจะไม่ปิดให้งั้นผมทำให้มันปิดอัตโนมัติครับต้องใช้ observer ซึ่ง observer ต้องใช้ nether quartz ที่เราเพิ่งขุดมานะ observer โอเคได้แล้วนะผู้ชมอันเดียวพอนะน่าจะต้องวางอย่างนี้ ปึ๊บไม่ได้อ๋อ observer ต้องเป็นบล็อกต้องเป็นบล็อกตรงนี้เลยนะผิดผิดผิด เออแล้วก็เอาเชื่อมเป็นตัวนี้อ่าโอเคได้แล้วท่านผู้ชมเทียวงจรง่ายๆครับผมสไตล์ Zootoecraft ครับเทียแค่นี้ได้แล้วท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ถังน้ำเข้าไปนะฮะโอเคแล้วก็ขอกระจกแล้วก็ lantern ด้วยแล้วกันครับมันจะได้ไม่มืดเกินโอเค lantern ระวางตรงในสุดเลยกัน จะได้สว่างวางอย่างนี้นะผมโอเคนี้ครับผมนะเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวลองใช้งานดู ปึ๊บ แค่นี้ น้ำไม่ไหลโอเคผมว่าไม่ได้ น้ำมันไหลอันนี้เกินอ่ะช้าเกินอ่ะเดี๋ยวต้องมีอันนี้เราต้องมีบันไดขึ้นไปด้วยครับผมจะได้ปีนขึ้นไปปลูกโอเคก็ต้องใช้วิธี manual ธรรมดาครับนะ ถ้าอย่างนี้มันไม่ได้นะโอเคนะก็ใช้เป็น redstone ธรรมดาเลยนะแล้วก็ใช้รีเวอร์นะเอาตรงนี้แล้วก็วางบันไดนะตรงนี้ถึงป่าวะ มันปลูกถึงไหมเนี่ยไม่ถึงนะแปลว่าต้องทุบอันนี้ออก แล้วก็ใช้เป็น trapdoor แล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอย่างนี้นะเดี๋ยวเราก็วางบันไดตรงนี้ กระโดดขึ้นมาแล้วก็ปลูกนะครับเดี๋ยวเราให้กดตรงนี้ปึ๊บ ให้มาไหลมาให้หมด เอาไหลมาปลดด้วยเราแค่ปิดฟึบอ่า แล้วก็จะผลผลิตก็จะเข้ามาในนี้อ่าฮะโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะไม่ได้เป็นฟาร์มใหญ่มากนะ ทำเล็กๆแค่นี้แหละนะเพราะ Nether wart เราไม่ได้ใช้เยอะนะโอเคครับผมนะเสร็จแล้วนะผมกับห้องนี้ นะห้องปรุง Nether wart นะห้องอื่นก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นห้องอะไรนะอาจจะเอาเป็นฟาร์ม sugar cane เล็กๆตรงนี้นะแล้วก็ฟาร์มเป็นฟาร์มเอ่อตะบองเพชรตรงนี้เล็กๆนะส่วนตรงนี้อาจจะเป็นประตู Nether อีกประตูหนึ่งครับผมนะอืมเป็นประตูไว้แบบประดับเฉยๆนะอันนี้ผมไม่รู้ผมจะทำอะไรต่อแล้ว เดี๋ยวมันก็อาจจะออกสำรวจนะผมเออเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะเผื่อเจอหมู่บ้านอีกหมู่หนึ่งนะผมที่ผมได้ sugar cane มาประมาณเกือบสี่กองนะก็โอเคอยู่ถ้าฟาร์มข้าวเดี๋ยวผมจะทำอีกฟาร์มหนึ่งนะผมนะ ที่หลังนะผมจะเป็นฟาร์มในบ้านนั่นแหละนะก็อาจจะเป็นคลิปหน้าๆเลยมั้งนะเพราะตอนนี้เรายังไม่ต้องการนะผมข้าวคือเรามีพืชไม่ครบนะ เราต้องการเป็นมันฝรั่งมันก็อาจจะถามว่าบีทรูทเอามาจากไหนนะผมตรงนี้นะคือผมไป เออลงอันนี้มาไปลงถ้ำมาแล้วก็เจอเป็นเอ่อกรง spawn monster ครับผมนะเออเป็น spawn แมงมุมมั้งซึ่งผมทำการ mark พิกัดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมนะเออเผื่อผมจะไปฟาร์มเวลนะเกมาพวกแกะพวกวัวนะเดี๋ยวจะให้อาหารละท่านผู้ชม แค่นี้มันก็เยอะอยู่แล้วเนี่ยโคตรแออัดนะถ้าผมให้เยอะกว่านี้ก็คือแบบโอ้อัดกันตายแล้วท่านผู้ชมโคตรอัดกันอะตอนเนี้ย โอ้ย ให้แค่สามสองอันพอนะไม่ต้องเยอะโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปออกสำรวจกันนะผมก็เรามี pickaxe มีดาบแล้วก็ shield นะผมมีธนูด้วยเนี่ยนะธนูโหดนะแล้วก็อาหารไปด้วยนะผม ประมาณนี้เราจะออกไปหาหมู่บ้านอีกหมู่หนึ่งครับผมนะไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ เออคือโคตรเสียดายเลยนะ หมู่บ้านตรงใกล้บ้านเราครับชาวบ้านตายหมดเลยแล้วก็โล่ด้วยโล่จะแตกปึ๊บปึ๊บโอเค นะประมาณนี้แล้วกันเออแล้วผมลืมอันนี้เลย ต้องเอา glowstone มาด้วยครับผมเออว่ะเดี๋ยวไปเอา glowstone ก่อนนะจะมาวางที่เอ่อน้ำตกนะผมมันจะได้สว่างผู้ชมครับ glowstone มันคือมันอยู่ไกลอ่ะนะเดี๋ยวใช้เป็น shroomlight แล้วกันนะ อันนี้น่าจะดูสวยกว่าครับนี่ผมนะ shroomlight นะเดี๋ยวจะวางข้างในนี้แล้วกันปาบนะ โอเคนะเออแค่นี้ก็สว่างขึ้นมาแล้วนะผมถ้าเปิด shader นะอันนี้ลองเปิดดูนะ ปึ๊บอ๋อสวยนะเออคือแบบเปิด shader แล้วมาดูแบบข้างใน cinematic นะผมเดี๋ยวผมนะเดี๋ยวจะนอนนะผมแล้วก็ลองไปออกสำรวจนะผม นะมาดูกันว่าจะเจอหมู่บ้านหรือเปล่านะขอให้เจอเร็วๆนะเราจะไปขุด obsidian ด้วยนะผมนะเผื่อเราเจอหมู่บ้านไงถ้าเราเจอหมู่บ้านปุ๊บเราก็จะอันนี้เลยนะทำประตู Nether นะผมนะมันจะได้แบบมันจะได้อยู่ใกล้ๆนะผมเฮ้นี่ obsidian โอเค ขุดเลยแล้วกันนะขุดมาสักยี่สิบแบบเยอะๆเลยแล้วกันนะสักครึ่งกองครับไม่รู้ไปทำอะไรเอาเก็บไว้ก่อนนะ เออท่านผู้ชมแถวนี้มีม้านะ เอาอานม้ามานะผมเออเราจะได้ขี่ม้า จะได้ไปอย่างเร็วๆไงเดี๋ยวมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอาอานม้า มานะผมแล้วก็เอาเกาะ เกราะเหล็กแล้วกันครับเป็นไงม้าครับ มีแค่ตัวเดียวด้วยเนี่ย เป็นลายจุดโอ้เลือดเยอะด้วยนะไม่รู้จะวิ่งเร็วหรือกระโดดสูงหรือเปล่านะแต่ดื้อมากตัวนี้ดื้อมากถ้าดื้อแปลว่าวิ่งเร็วนะ เราไปทั่วโอเค ได้ละใส่เกราะไปนะช้านะ วิ่งช้าคือมันก็ไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้นสำหรับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ กระโดดก็กระโดดไม่ดีนะครับกระโดดไม่ดีเลยนะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆบ้างนะอ่าได้แล้วโอเคมาตัวนี้นะผมตัวนี้ผิวแบบสีเนียนมากนะ มา ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ กระโดดสูง โอเค เอาตัวนี้แหละท่านผู้ชมนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะผมเดี๋ยวผมนะสำรวจไปเรื่อยๆนะผม ถ้าเจอหมู่บ้านเราจะได้ เอ่อตั้งฐานตรงนั้นนะผม แล้วก็ทำประตู Nether เลยนะ เดี๋ยวผมตั้ง render สูงๆเลยกันนะ สักยี่สิบสี่นะ โอ้โห เห็นไกลกว่าเดิมเยอะ โอ้โห biome Pale Garden นะฮะ แล้วก็เป็นภูเขาน้ำแข็ง นะไม่ใช่ภูเขาน้ำแข็งภูเขาหิมะเฮ้ยมีหมาด้วย เอ้าไม่มีกระดูก เฮ้ยมาได้ไง เดี๋ยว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 ก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เอ็งมาจากไหนเนี่ยโอ้โห ตรงนี้เป็นภูเขาเทือกเขาเรามีตรงนี้ดูนะ โอ้โห โคตรเท่นะผู้ชม ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกไง เป็นอ่าวนะ เป็นอ่าวน้ำนะ ล้อมรอบด้วยภูเขาเดี๋ยวผู้ชมนะ ตอนนี้เราอยู่ใน Pale Garden แล้วนะ ฟ้าหม่นเออ คือมันเป็นไม้สีขาวไง คือผมอยากได้ sapling นะ แต่ไว้ที่หลังแล้วกันนะ เราจะเดินมาที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้นะ เรารู้สถานที่แล้ว ตอนกลางคืนนี่แหละที่มันจะน่ากลัวผู้ชม ไอตัวใหม่นะมันชื่ออะไรนะ คิกคิก คิกคิก
Hey, bro, watch your jet.
โอ้จบ เรามาอยู่ตรงภูเขาแล้วแปลว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น powder snow ครับ ต้องดูพื้นดีๆครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจมไม่รู้ตัว เฮ้ยเนี่ยเนี่ยนี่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 ดีที่อยู่บนตัวม้าเราขึ้นมาอีกครับ ขึ้นไปอีก ตอนนี้คือโคตรสูง โอ้ย จบโคตรเท่เลยอ๋อ นี่ครับ <laughs> ถ้าเปิด shader เนี่ยคือแบบสุดยอด อ่า นี่ครับ โคตรเท่นะผู้ชมคือแถวนี้คือไม่มี แถวนี้ไม่มีอะไรเลยนะหมู่บ้านก็ไม่มีนะ มีแต่ biome Pale Garden นะ ซึ่งวันนี้ผมพูดตรงนะ ผมยังไม่เคยเจอ นี่ก่อนนี่ก่อนเออ ยังไม่เคยเจอไอ้ Chiking ตัวจริงเลยครับ นี่ไง มันมาแล้วเนี่ย มันวิ่งเร็วด้วยนะหนีก่อน ตัวหนีก่อน อุ้ยอุ้ยสเกลสเกล นี่นี่นี่ผมไม่ได้เอาเตียงมา โอ้แล้วอยู่ในป่า ไม่นะ โอ้โหแมงมุมติด potion อะไรไม่รู้ หนีก่อน โอ้น่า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  bro น่า bro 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 ไม่เอาป่านี้ <laughs> จะอยู่ในป่าไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ป่าเนี่ย ไม่ใช่ Dark Oak อะ โอ้โห creeper อีกอันจริงคือที่ไหนที่มันอยู่ตอนกลางคืนนี่คือไม่ปลอดภัยทุกที่นะผู้ชม ใน Minecraft เฮ้ยหมู่บ้านนี่ไง ใช่แล้วครับ ไม่ระเบิด หลังจากที่ผมเจอหมู่บ้านนะครับ ไม่ผมก็เป็นอะไรไม่รู้นะครับผมนะ ผมเลยต้องมาพากย์ทับทีหลังนั่นเองนะครับผม หลังจากที่ผมเจอหมู่บ้านนะผมผมก็รีบเข้ามาในบ้านเพื่อมานอนก่อนเลยนะผมนะ เนื่องจากว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันโคตรที่จะน่ากลัว จากนั้นก็ขึ้นมาข้างบนเพื่อมาหาตัวหมู่บ้านนะผม ซึ่งเห็นได้เลยว่าหมู่บ้านนี้ใหญ่กว่าหมู่บ้านที่ผมเคยเจอแล้วหลายเท่านะครับผม จากนั้นผมก็ได้เริ่ม loot ของจนหมดนะผมนะทั้งหมู่บ้านเลย และที่ที่สุดกว่านั้นนะผมก็คือมี rune portal พร้อมเปิดนะผมอยู่ข้างๆหมู่บ้านนะผมนะเออเหมือนมันรู้ว่าผมจะตั้งประตูนรกข้างหมู่บ้านที่เจอพอดีนะผมมันก็เลย generate rune portal มาเลยครับผมนะจากนั้นผมก็ได้ทำการซ่อมประตูนรกครับผมแล้วก็จุดไฟแช็กนะผมนะเปิดประตู จากนั้นก็เข้าไปจดพิกัดนะผมนะใน Nether นะผมนะเราก็จะได้ทำการเดินจากบ้านมาที่หมู่บ้านนะผมอย่างง่ายนะผมนะผ่าน Nether นั่นเองนะผมจากนั้นผมก็ขี่ม้ากลับบ้านนะผมนะไปเก็บของทั้งหมดก่อน แล้วก็เข้า Nether ไปเดินตามหาพิกัดที่ผมได้จดไว้นะผมนะเป็นพิกัดของหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ขุดทางจากประตู Nether ของหมู่บ้านนะผมมาที่บ้านเรานะผมนะจะได้เดินทางได้สะดวกนะครับโอเคนะผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมนะก็ต้องลากวิลเลเจอร์จากหมู่บ้านนะผมนะมาที่บ้านเรานะผมผ่าน Nether นะผมนะแล้วก็อาจจะทำฟาร์มเหล็กนะผมในคลิปหน้าๆเลยครับผมนะเออเป็น progression ไปนะผมนะโอเคผมนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ bye
Going to relax your feelings. When times get too rough, oh, night and day, going to relax your feelings. There's no time to play.